ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เกมที่มีชื่อว่า Fork Road โฟไม่ใช่ Fork นี่หว่า Fork Fork ฟูช่างมัน <laughs> โอเค เอาเป็นว่าถนนที่เต็มไปด้วย fork โอเค ไปแล้วนะลุยเลยนะ โอเค อันนี้คืออะไร The game will be automatical save อ๋อ โอเค มันจะ save ให้อัตโนมัติหลังจากที่เราผ่าน โอเค อันนี้กดคลิก โอ้โห เสียงประตู <laughs> มันปิดได้ปะน่ะ ทำไมประตูเขาต้อง นี่ไง ปิดเองด้วย <laughs> ขอบคุณนะครับผม อารมณ์เหมือนเดินอยู่ในคฤหาสน์นะ งานอาร์ตเพียบเลย งานศิลปะ เอา Let's play a game เหรอ Let's play a game Let's play กับไปดิ รอ เรามาเพื่อเล่นเกมครับผม อ๋อ มันจะมีทางบอกนะ ให้เราเลือกซ้ายหรือขวา ชิวชิวไว้ อันนี้จิ๊กซอหายไปอันนึงเหรอ ดีมาก Let's start with something simple เรามาเริ่มอะไรที่มันง่ายๆกันดีกว่า โอเค so อะไรอะ1บวก8แล้วก็คูณด้วย7ลบ9เท่ากับเท่าไหร่ ชิบหายแล้วแป๊บนึงนะ ถ้าตามที่ผมเรียนมาเขาบอกว่าคูณก่อนปะต้องเอาไปคูณก่อน หรือว่าต้องทำในวงเล็บก่อนวะ หรือว่าทำไปเลย หรือยังไงกัน ไม่รู้ว่าผมเอาคูณก่อนเลยแล้วกัน ขอโทษที่ผมตกเลขนะ <laughs> 8คูณ7ได้เท่ากับ56 56บวกด้วย1เท่ากับ57ลบด้วย9เท่ากับ48เอาแล้วเว้ย48กับ54เอ้ยคิดยังไงได้54วะ มันมีคิดแบบ54ด้วยเหรอ เพราะงั้น เฮ้ hello bro จะทำอะไรผมด้วยครับ อย่านะ ถูกแหละ โอเค ไม่น่ามีอะไร ฝากปิดประตู ให้ด้วยครับ โอเค ขอบคุณมากครับผม อุ้ยเฮ้ย เฮ้ย กูชอบว่า อ๋อ แล้วลองอะไรที่มันอะไรอะ different แตกต่างเหรอ อ๋อ เดี๋ยวนะ จิ๊กซอว์มันหายไปทีละอันเว้ย ตอนแรกอะเราอ่านเหมือนด่านหนึ่งมันหาย เอ้ย มันหายหรือมันเติมวะ อ๋อ เหมือนมันเติมเลยเนี่ย เราผ่านมา2ด่านแล้ว เอาว่า ไปกันต่อแบบตึงๆ เกมนี้ง่ายๆครับผม ก็อารมณ์เหมือนเกมแบบทายคำศัพท์เงี้ย ทายคำศัพท์ทาย เฮ้ย สวัสดีครับ ทำไมมีโทรศัพท์อยู่ตรงนี้ อันนี้เราควรแตะต้องปะ <laughs> เราควรแตะต้องปะวะ มันต้องแตะต้องดิ ถ้าสมมติว่าเราเดินไปเองอะ มันก็ไปได้เว้ย แต่เหมือนตรงกลางมันเป็นคำใบ้ <laughs> ไป โอ้ย ครับ เอาผมต้องรับปะมันไม่มีให้ผมรับอะเฮ้ย เอาเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยว อะไร อะไรเดี๋ยวมันไม่มีให้กดเลย ฮะ How many times did the phone ring เดี๋ยวนะเมื่อกี้เสียงโทรศัพท์มันดังขึ้นกี่รอบอย่างนั้นเหรอชิบหายแล้วไม่ได้นับเว้ย จิบแต่ไอ้นี่มันแตกว่าผมกลัวเหมือนมันเป็นลางเลยอ่ะ แต่เมื่อกี้ผมไม่ได้นับจริง ไปซ้ายแล้วกัน <laughs> ขวาร้ายซ้ายดีผมว่าซ้ายนี่แหละ ยิ่งมันแตกเป็นลายเนี่ยผมใช้ความเชื่อของไทยเลย เอ้าเฮ้ยถูกเหรอ ไม่รู้อะมันแปลว่าอะไรอะ You are doing great so far เอาวะ ไปเลย ทุกอย่างเหมือนเดิมโอ้ แล้วเดี๋ยวนะทำไมรอบนี้เป็นภาพวะ คืออะไร อันนี้ต้องจำปะ รูปเป็นเหมือนใครอ่ะเป็นประธานาธิบดีเหรอโอ้สวัสดีครับ เฮ้ยมีโมนาลิซาปะเนี่ย สวัสดีครับผมอันนี้เป็นรูปผู้หญิงเดี๋ยวนะรูปแรกคืออัศวินเฮ้ยอัศวินปะวะเป็นเหมือนเจ้าชายเลยอ่ะรูปที่สองคือผู้หญิงอุ้มน้องสุนัขนะครับผมรูปที่สามคือผู้หญิงส่องกล้องโอเค รูปที่สี่ เป็นผู้ชายคนหนึ่งผมเรียกว่าแวนโกะเลยกัน <laughs> อารมณ์เป็นมือนักศิลปะอะไรอย่างงี้ โอเค อันนี้ก็เป็นอุ้ยดูมีเครื่องแบบเป็นนายพลปะเนี่ยสวัสดีครับคุณนายพลสวัสดีครับเฮ้ย ไอ้ อย่านะ มัน jump scare กันอย่างนี้เลยเหรอ What the person in the first painting holding เหรอมันแปลว่าอะไรวะ Stabbing sword ไม่ใช่ Scimitar เฮ้ยมันแปลว่าอะไรอ่ะทุกคนอะภาพวาดผู้ชายคนแรกเขาถืออะไรไว้เหรอ เขาถืออะไรวะ ไม่มีดาบผมว่าไม่มีดาบ ขวา ขวาแหละใช่ เฮ้ฮัลโหล วู้ ถูกต้อง โอ้ยตายแล้วไม่เก่งภาษาอังกฤษต้องมาเล่นเกม เฮ้ยถูกว่า More challenge are coming ว่ะ <laughs> Challenge กำลังจะเกิดขึ้น อุ้ย เสียงอะไร สวัสดีครับผมมีอะไรอ่ะ คือ เป็นแค่ลูกศรธรรมดาเหรอคืออะไรวะ เฮ้ยเดี๋ยวดิรอบนี้มันมีลูกศรบอกทางไงครับอันนี้คือเขาเล่นกับจิตวิทยาปะ ที่หน้าต่างหรือเปล่าที่หน้าต่างเหรอเอ้ยนี่ไง อ๋อเออว่ามันคือ อะไรวะ โอ้ยนิดๆหน่อยๆพี่ชายก็เอาเหรอ ฮัลโหล เมื่อกี้มันเป็นเสียงเอฟเฟกต์ในเกมครับผมไม่ได้กรี๊ดหรืออะไรทั้งนั้นแหละ ของแค่นี้จะทำอะไรเราไม่ได้หรอกอุ้ยสั่นด้วยเฮ้ยมาว่าผ่านเฉย นะผม Your eye size is very good โอเคตาคุณดีมากเลย <laughs> อุ้ย ฮัลโหล เฮ้ยมันผ่านฮาโลวีนไปแล้วครับผม นี่มัน Jack O'Lantern อุ้ยทำไมมีฟักทองแบบเพียบเลยอะ อะไรเหรอ How many pumpkin here <laughs> ต้องนับเหรอใช่เหรอผมต้องนับเหรอเนี่ยโอ้โหถามจริงใครจะไปนั่งนับวะ1
2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15 16 17 18 19 20 21 22 23
4 5 26 27 28 29 20ไป100ครับผม ผมว่า100 100ชิว เลขกลมๆ กับคนหลายใจไปครับ ลุยกันต่อยาว เฮ้ยถูกเหรอ I mean the real pumpkin เขาหมายถึงฟักทองจริงๆหมายถึงฟักทองจริงๆเหรอ เอ้าก็เนี่ยฟักทอง อ๋อที่แบบไม่ถูกแกะสลักปะมันถูกแกะสลักทุกอันพี่ เฮ้ยลูกศร เฮ้ ให้กดอะไรอ่ะ <laughs> ให้กดอะไรอ๋อ ฮึบปั๊บเต้นี่ไงเล่ากูว่าแล้วเย้ เอ้าหาย เฮ้ย 0 100โอเคผมไม่มีสักอันโอเคไปเฮ้ยลุยเฮ้ยชิวอยู่ ชิวอยู่ทุกคนเลย นี่ไงเติมแล้วเหลืออีก1 2 3เท่าไหร่อ่ะอีกประมาณ10เกมเหรอโอเค Happy Pumpkin Day สุขสันต์วันฟักทองไงผม โอ้โอ เอา ดูซิตรงนี้มีอะไรโอ้ เป็นที่สูบ ควัน ต้องกดปะ ฮึบ คือdo you smoke yes and no ผมไม่ชอบสูบบุหรี่ครับงั้น no do you smoke เอ้ยแต่ตอนนี้เรา smoke อยู่นี่หว่า หรือเปล่าวะ no no <laughs> ใช่ป่าวะ <laughs> ไปก่อนเลยไอ้เดี๋ยว นี่ไงเรา Do you smoke โดนเลย Smoking is not allowed here โอเคโทษครับ งั้นก็แปลว่าเราต้องไป yes เหรอหรือ เราไม่ต้องกดวะ เฮ้ย โอ้โหสวัสดีครับทำไมคุณเปลี่ยนไปผมว่าคุณแปลกๆกดไม่ได้ด้วยหรือว่าเราต้องหยิบมาให้เขาสูบวะ ผมหยิบมาแล้วโอเค อันนี้เอ้ย Do you smoke yes โอ้ย ระเบิดเลยขอโทษถูกแหละ รอบนี้ ปั๊บเฮ้ยถูกครับผมสวดยอดโอเค ไปลุยกันต่อ ฮะ ฮะ ใครอะ เดี๋ยวนะ What is the his eye color ใครจะไปรู้วะ Brown กับ black ฮะ ไม่รู้ไม่ได้มองหน้าเลยเมื่อกี้ ว้าวมั่วแล้วอย่างงี้อ่ะไปเลย Let's go ผมว่า brown น้ำตาล ถูกต้องเฮือไม่ถูกอ่ะ <laughs> Look a little more โอเคได้ ต้องเดินเข้าไปใกล้เนาะโอเคต้องไวกว่านี้ ขอดูตาน้อยไอ้ สีแดงสีแดง สีแดงครับผมสีแดงชัดเลยอย่างเงี้ย โอเค Green red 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 โอ้โห พี่ก็เอาให้ผมเข้ามาดูใกล้เกิน โอเคเอ้ยถูกต้องด้วย next ต่อไป ไปกันต่อnext อะไรอ่ะ Should pineapple be added to pizza ควรใส่สับปะรดลงในพิซซ่าไหมสับปะรดลงในพิซซ่าไหมเหรอคือถ้าพิซซ่าที่ผมกินอ่ะใส่แล้วอร่อยด้วย ถ้าถามผมนะผมว่าใส่มันแซ่บ พิซซ่ายา ไอ้ไม่ใช่แล้วขอโทษขอโทษขอโทษพี่ผมขอโทษพี่ผมไม่ใส่ไม่ใส่แล้วไม่ใส่แล้วใครจะใส่ก็ใส่แต่ผมไม่ใส่เลยเย้ สรุปคือไม่ใส่เหรอ โอเค ไม่ใส่โอเคใครจะใส่ก็ใส่แต่ผมไม่ใส่นะ ไม่ใส่โอเคโอ้ยใส่ก็โดนไม่ใส่ก็โดนอะไรมึงเย้เย้ ขอโทษพี่ขอโทษพี่ผมไม่ใส่แล้วไม่ใส่ใครจะใส่ก็ใส่แต่ผมไม่ใส่หรอกนะไม่ใส่ไรยาว ฮู้ย่าสรุปก็ใส่นี่ว่าก็แซ่บอยู่ดีนะ เอออร่อย ไปต่อ <laughs> มืดมาเลยพี่ชายชิบหายแล้วอย่าอะไรหรออะไรอยู่ในเนี้ยอะไรหรออย่านะ อย่านะเฮ้ย เฮ้ยมืดไปเปล่า เฮ้ยกรุณาดูเต็มจอทุกคน กรุณาดูเต็มจอเขาโอ้อะไรอ่ะ Are you afraid to the dark คุณกลัวความมืดหรือไม่ กลัวความมืดหรือไม่ผมไม่กลัวความมืดแต่ผมกลัวการมโนของตัวเอง จิตปรุงแต่ง ผมไม่กลัว <laughs> อะไร ผมคิดว่ามันไม่น่ามีอะไรหรอกทุกคนที่ผมว่าจิตปรุงแต่งเราไม่ได้กลัวความมืดเราแค่กลัวสิ่งที่เรายังไม่เห็นเท่านั้นเอง ฮะเอ๊ะ นี่ไงเรานี่ไงเรากูกลัวก็ได้อย่า ผ่านปะเอ้า เฮ้ยอันนี้คือผ่านปะ The litting power supply is เฮ้ โอ้ยเอาอีกแล้ว แย่แล้วไง Someone behind you มีบางอย่างอยู่ข้างหลังคุณเหรอ ผมควรหันไป เชื่อดีป่าวะ ใช่ไหม สรุปเราควรหัน ฮะก็ไม่เฮ้ยโอ้โห yeah my friend นี่ไม่มีอะไรอยู่ข้างหลังแต่หันกลับมาโดนเลย Is his mouth open ไม่เขาไม่ได้อ้าปากเมื่อกี้ ไม่ได้อ้าปากก็แปลว่าถูกทางแหละ โอ้โหสวัสดีครับอ้าวผ่านฉลุยเชย โอ้ว่า <coughs> ประตูมันแง้มอ่ะทุกคน โอ้โห มาอีกแล้วสินะความมืด ยามค่ำคืนมิดมืดในการหนาวเหน็บ ขับรถคนเดียวบนถนนเงียบเหงา คือผมต้องกดเหรอ จริงเหรอ เฮ้ย คือ กดอีกแล้วอ่ะ เฮ้ยโอ้โหมาโอ้ยาโอ้ วู้ฮู้ อะไรวะเมื่อกี้ how many zombie have you seen เหรอชิป้ายเดี๋ยวนะผมเห็นเท่าไหร่วะ4ตัวเอ้ยเมื่อกี้ผมเห็น3ตัวแต่มันไม่มี3ผม5แล้วกันน้อยกว่า ชัดเลย ไป เฮ้ย เอาผ่านปะ It's not the hard right ยากกว่าเดิมเหรอโอ้โหความมืดอีกแล้วว่ะโอ้โห ใครก็ได้ผมออกจากตรงนี้ทีแม่งเอ้ยโคตรน่ากลัวเลยอ่ะ โอ้ต้องไปจริงเหรอ มันดักทางเลยอ่ะ โอ้ ฮะ เฮ้ย เฮ้ย1 2 3 4 5 6เอา7 8 8 8 9 10 10 10 อัน 10 อันป่ะ สิเฮ้ย เดี๋ยวนะไม่มี10งั้นก็ใกล้เคียงกับ10ก็คือ11นี่แหละ ไปฮะ11ชัดเจนแจ่มแจ๋วแจ่มแจ้ง ฮึบ ผ่านฉลุย เฮ้ยมา โอ้ยหนังสือกำลังกระจัดกระจายหนัง คืออะไรอ่ะ หนังสือก็ นั่นไง โอเคมา เฮ้ย เฮ้ยโอ้เฮ้ย เขาเสียแขนข้างไหนซ้ายหรือขวา ซ้ายซ้ายซ้ายแขนซ้ายหายเมื่อกี้ไม่มีมือซ้ายครับผม ไปเฮ้ยมองทันอยู่ สวยเอาว่า อุ้ยมีหน้ายิ้มด้วยวะ มีหน้ายิ้มด้วย โอ้ยอยู่ตรงกลาง คือ how many smile face sticker are here 1 2 3 4 5 6ครับ7 8 8 อันนี้ไม่ใช่นะโอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่หนาไม่ใช่หนาโอ้ไม่ก็ โอเค8นะเมื่อกี้8เมื่อกี้หน้าไม่ยิ้มไม่ยิ้มโอเค8 9 9เหลือ9ครับเหลือ9 9ไป โซ่9ไปฮึบ เฮ้ยไม่ใช่ว่าเฮียเลย ไม่ใช่จริงเหรอ เฮ้ยใครก็ไม่รู้มาหยอกนะ8 9โอเครอบนี้มี9ครับผมไปลงมาเฮ้ย นับอันแรกด้วยดิอันแรกก็10ไงเออเนี่ยที่วางอยู่ตรงเนี้ย10 10 10โอเคครับรอบนี้มี10ไปชิว สวยมาแล้วว่า เฮ้ย you will defeat the darkness คุณจะพ่ายแพ้ต่อความมืดเหรอ เฮ้ยกล่องสมบัติ เฮ้ยอันนี้เปิดได้เลยปะ เอาเปิดไม่ได้เหรอ เฮ้ <laughs> มีใครอยู่หรือเปล่า เอ้ยเดี๋ยวนะ เราควรหยิบเนาะ แน่ <gasps> เสียงอะไรวะ เสียงอะไรอ่ะ ปิดให้ด้วย คือยังไงเปิดไม่ได้ด้วย เปิดเป็นยังไงต้องเปิดตรงนี้อ่ะเนี่ยใจ <gasps> อะไรอ่ะ อย่านะ อย่า ขำด้วย ใคร อะไร ที่ไหน ยังไง ตะไบอะไรอะ How many times have you here run โอ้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 7เฮ้ยงั้นใกล้เคียงที่สุดก็6โอเค6 6 6 6เมื่อกี้เขาหัวเราะ6ครั้ง ถูกต้องที่สุด นี่แหละ เราจะผ่านพ้นไปด้วยกัน แล้วถูกไง โอ้ตึงไปต่อครับผม ฮะ ใครมายืนเต้น เอ๊ะเต้นเต้นตึง ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่นักเต้นเท้าไฟของเราในวันนี้นะครับผมเขามีชื่อว่าพ่อใหญ่แกลบพ่อใหญ่แกลบมายืนเต้นทำไมที่นี่เฮ้ยพ่อใหญ่แกลบคืออัศวินนี่เอง How many questions have there been so far ผ่านมากี่คำถามแล้วอ๋อ ชิบหายละแล้วผมไม่ได้มองกี่คำถามแล้ววะ ชิบหายแล้ว งี้เดาเลย ใครไปจำได้พี่ชัย21นะ21แหละ21นะ เฮ้ยถูกเหรออุ้ยถูกด้วย21เหรอเดี๋ยวนะ1 2 3 4 5 6 6 6 3 18 19 20 21จริงด้วย22เอาว่ะPerseverance pay off ฮะ คือ โอเคไป ลุยกันต่อ <coughs> This round is very simple ว่ะ just go right and you can pass จริงเหรอทุกคนว่าไงนี่มันคำถามที่22เลยนะเขาบอกว่ารอบนี้มันจะง่ายมากๆเลยแค่คุณเดินไปด้านขวาแล้วคุณจะผ่าน คุณหลอกผมไม่ได้หรอก คิดว่าผมจะเชื่อใจคุณอย่างนั้นเหรอผมอ่ะเชื่อใจคุณมากี่รอบแล้วไปครับ Go right นี่ turn เฮ้ย ก็คุณทำให้ผมไม่เชื่อใจคุณน่ะความเชื่อใจของคุณน่ะมันหมดไปตั้งแต่คำถามแรกๆแล้วความรักอ่ะมันมีให้ได้หลายครั้งแต่ความเชื่อใจมันมีให้กันได้แค่ครั้งเดียวแล้วคุณทำแบบนี้คุณจะให้ผมเชื่อใจคุณได้ยังไงกันครับ This time it is true just go right and you will pass <laughs> เขาบอกว่ารอบเนี้ย มันคือความจริงถ้าสมมติว่าไปด้านขวาคุณจะผ่านเลยใช่หรอ ความเชื่อใจมีแค่ได้แค่ครั้งเดียวเพราะงั้นเหมือนเดิมครับผม จื่อบอจื่อบอนี่ไง turn บทจื่อว่าไอ้หมอนี่แม่งเอ้ย This time is true just go right and you will pass <laughs> กูลองเชื่อมึงสักรอบก็ได้ ไหนมาดิ ผมเชื่อนะพี่ อุ้ย อุ้ยผ่านเลยจริงโอ้โห โอเคมันใกล้จะผ่านแล้วเหลืออีกแค่คำถามเดียวเท่านั้นรูปภาพของเราก็จะเต็มแล้วครับเพราะนั้นไป ฮึบ Which one is your best friend ใครที่เป็นเพื่อนซี้ของคุณแมวเฮ้ยแต่ผมตีกับชาละวันบ่อย แต่เพื่อนซี้ของผม เคยเลี้ยงทั้งหมาทั้งแมวถ้าถามความรู้สึกนะคือหมาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเชื่อฟังเราและภักดีกับเรามากๆส่วนแมวเนี่ยมันจะมาอิงแอบแนบชิดเราในตอนที่มันหิวเท่านั้นแหละเพราะนั้นหยอกครับ ไปน้องชาย น้องหมา เรารักแกไอชาละวันมันไม่ใช่เพื่อนรักของผมมันเป็นคู่กัดกับผมต่างหาก เฮ้ยวู้ It's almost over I am already starting to miss you มันใกล้จบแล้วเหรอใช่เหรอยังไม่จบอีกเหรอภาพเฮ้ยผมจำไว้ก่อนลองนับภาพในคน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11คนนะ จำไว้ก่อน เผื่อมันมีอะไร11คน สวัสดีจ้า ด่านสุดท้ายโอ้ยโอ้โหแม่งจากกันแบบนี้เลยเหรอ ไอ้ควายมึงจะจากกับกูอยู่แล้วมึงทำอย่างนี้กับกูได้ยังไง
กวนตีนขมับแม่ง
You forgot this horror game did you <laughs> คุณลืมว่าเกมนี้เป็นเกม horror เหรอ มันคือเกม horror ใช่ โอ้นี่ไงล่ะนี่ไงมันคือเกม horror จริงด้วยอะไรเนี่ย จะ no หรือ yes อะลืมไปแล้วสินะว่าไม่ได้เป็นเกมผีโอเคมันเกมผีแหละโอ้มันคือเกมผีครับ จบ ยังไม่จบอีกเหรอ Congrats ยินดีด้วย และนี่คือเลเวลสุดท้ายแล้ว Make your final โอเค ตัดสินใจนะตัดสินใจครั้งสุดท้ายตัดสินใจครั้งสุดท้ายด้วย <laughs> Hello ฮะ เสียงเปิดประตูเหรอ Do you like this game? เธอถามว่าผมชอบเกมนี้ไหมอ่ะ ผมชอบนะ เออ มันสนุกดี <laughs> เดี๋ยวนะมันไม่มี no เหรอ มันมี yes กับ yes ว่ะ โอ้โหแม่งโคตรกวนตีนเลย ยังจะถามอีกเหรอ yes กับ yes เอาไปเว้ย ซ้าย ผมว่าซ้ายอะดี ผมชอบเกมนี้ครับผมลุยครับผม ผ่านแล้ว ผ่านจริงป่ะ เฮ้ย normal ending ว่ะฮู้ฮู้ Congratulations yeah you are record normal ending โอเค เฮ้เฮ้โอ้ยขอบคุณนะครับผมเฮ้ย สนุกดี ทำผมแบบก็ไม่กรี๊ดหรอก เออไม่มีใครกรี๊ดนะ ก็เป็นไงกันบ้างครับผม จบไปแล้วสำหรับเกม Fork Road นะครับ ถ้าชอบเนี่ยทุกคนถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์แล้วก็แชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ พิมพ์คอมเมนต์ไปด้วยว่าอยากให้ผมมาเล่นเกมแบบนี้อีกหรือเปล่านะครับ คือตอนนี้ก็พยายามหาเกมหลากหลายมาเล่น ไม่ใช่แบบให้มันจำเจแต่ ROV ขอบคุณสำหรับวันนี้นะครับผม Have a good day นะจ๊ะ บ๊ายบาย